ช่องส่องผี วันพุธที่ 20 พฤษภาคมนี้ พบกับ
เขายังคิดว่าเขายังรบอยู่และที่เนี่ยจะมีการรบกันทุกคืน
โอ้
โดยเฉพาะวันพระ
ส่องพิสูจน์ค่ายบางกุ้ง
จะมีต้นเนี้ยแบบแรงมากเลยพี่ต้นเนี้ย
อุ้ย โหที่พี่มีผ้าพันอะเหรอ
ตรงเนี้ยเคยเป็นหลักประหารชีวิตมาก่อน
โบสถ์มหาอุดที่สิ่งชั่วร้ายมิอาจย่างกราย
ความชั่วทั้งหลายไม่สามารถเข้ามาในอุโบสถนี้ได้
เนาะเนาะ
อวิชชาอาคุณไสยอมนต์ดำทั้งหลายไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้เพราะอุโบสถนี้เต็มไปด้วยคาถาอาคม
คนโดนของก็เข้ามาในนี้
หลุดเลยพี่
ร่วมพิสูจน์ไปพร้อมกัน ใน ช่องส่องผี พุธนี้ 20:15 ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก วันนี้มาติดตามสภาพอากาศกัน ประเทศไทยช่วงนี้แม้จะมีฝนตก แต่ก็มีอากาศร้อนมากร้อนไหมร้อนมอดร้อนไหมร้อนมอดม้วยมรณา อุณหภูมิสูงสุดตอนนี้คาดว่าทะลุประหลอดของกระทะทองแดงไปแล้ว ซึ่งผู้สื่อข่าวของเรากำลังปีนลงจากต้นงิ้วเพื่อไปวัดอุณหภูมิที่แท้จริงกลับมารายงาน ขณะเดียวกันมีการคาดการณ์ว่าสภาพอากาศจะร้อนแบบนี้ไปจนสิ้นอายุขัยของพวกเราทุกคน จบข่าว มันเกี่ยวกับบางกุ้งไหม เฮ้อ